อี พี แปด ของแม่ปลาบู่ ความลับกำลังถูกเปิดเผย องค์ชายเจอเอื้อยครั้งแรก แถมขนิษฐีเริ่มสงสัยบางอย่าง เอาละใครพร้อมแล้วไปฟังเรื่องราวกันเลย เปิดมาที่บ้าน เอื้อยกำลังทำกับข้าวอยู่ดีๆ ได้ยินเสียงพวกลุงลุงก็รีบลุกจะไปทักทายตามมารยาท แต่ยังไม่ทันจะก้าวขาออกไป ขนิษฐีกับอ้ายก็เดินเข้ามาพอดี นี่นางเอื้อย แกจะไปไหน เอื้อยตกใจรีบตอบ ไม่ได้ไปไหน พี่แค่จะไปทักทายลุงลุงเท่านั้นเองขนิษฐีหันขวับเสียงแข็งขึ้นทันที ไม่ได้ต่อจากนี้ฉันสั่ง ห้ามแกไปยุ่งกับคนพวกนั้นเด็ดขาด เอื้อยถึงกับนิ่งอึ้งสงสัย ทำไมเหรอจ๊ะ นาขนิษฐี ขนิษฐีตาวาว เสียงเย็นเยือก ก็เพราะว่าคนพวกนั้นมันด่าทอพ่อแกไง หรือว่าแกอยากเป็นเด็กเนรคุณหือ โอ้โห เอื้อยถึงกับพูดไม่ออก ใจหนึ่งอยากเถียง แต่อีกใจรู้ว่าขนิษฐีไม่ยอมฟังแน่ๆ ตัดภาพมาที่ตลาดนาจำปาผู้มากับสกินนักสืบ เธอมาดักรอพ่อกำนันมิ่ง แล้วก็รัวคำถามทันที พ่อกำนันจ๊ะ นี่เป็นยังไงบ้าง เจอแม่ขนิษฐาไหม พ่อกำนันถอนหายใจ ไม่เจอว่า แต่ขณะที่สองคนคุยกัน เศรษฐีพาติกะผ่านมาได้ยินเขาพอดี จึงหันไปถามขนิษฐีด้วยเสียงต่ำ พวกมันไม่เจอเจ้าขนิษฐา นี่ฝีมือน้องใช่ไหม ขนิษฐียิ้มเย็นก่อนตอบเบาๆ แต่ชัดเจน ก็ใช่น่ะสิ โอ้ย ฟังแค่นี้ก็ขนลุกกลับมาที่บ้าน เอื้อยเอารำมาให้แม่ปลาบู่ตามปกติ แต่วันนี้แม่ปลาบู่พูดขึ้นว่า ถ้าอยากไปเที่ยวงานก่อเจดีย์ทรายไปได้ เอื้อยตาโตดีใจสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อน มีข้อแม้ แม่ปลาบู่เสียงจริงจัง แต่ต้องอยู่แถวแถวริมน้ำ ถ้าเกิดอะไรขึ้น แม่จะได้ช่วยได้ทัน เอื้อยพยักหน้ารัวๆ ตัดมาที่งานก่อเจดีย์ทราย คนแน่นสุดๆ และแล้วองค์ชายที่กำลังก่อเจดีย์อย่างตั้งใจ เอ๊ะ นั่นใครกันนะเอื้อยเดินเข้ามาแบบใสๆ โดยไม่รู้เลยว่าเธอกำลังจะทำให้หัวใจองค์ชายสั่นไหว แล้วเธอก็ช่วยองค์ชายตกแต่งเจดีย์ องค์ชายยิ้มมุมปาก เด็กคนนี้น่าสนใจแฮะ อาย แบบนี้มันใช่เลย หรือว่านี่จะเป็นรักแรกพบ หลังจากสนุกสนานในงาน เอื้อยก็กลับมาให้ข้าวแม่ปลาบู่กินตามปกติ แต่เธอไม่รู้เลยว่าขนิษฐีกับอ้ายกำลังแอบดูอยู่เงียบๆ นางเอื้อยนี่มันคุยกับใครกันแน่ อื้อหือ ความลับแม่ปลาบู่กำลังจะถูกเปิดโปงหรือเปล่า งานนี้มีระเบิดแน่ ขนิษฐีจะเริ่มสงสัยเอื้อยมากขึ้น ความจริงบางอย่างของแม่ปลาบู่ใกล้เปิดเผยเต็มที ห้ามพลาดติดตามชม แม่ปลาบู่ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาทางช่องเจ็ด